อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวท ขอบพระคุณทุกยอดวิว ขอบพระคุณทุกช่องทางเลยที่ติดต่อติดตามกัน ก็ถ้าเกิดเข้ามารับชมคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องแล้วก็แตะที่กระดิ่งนะคะ ก็น้องปาเวลาน้องปาอัพคลิปเนาะก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะคะ พระเครื่องสวยๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ด้านหน้านี้ที่นำอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวนะคะ หนุ่มๆต้องชอบแน่ๆเลยสายเครื่องราง ถือว่าเป็นตะกรุดหนังเสือไฟนะคะ แถมพร้อมเลี่ยมแล้วด้วย ด้านในเนี่ยจะเป็นตะกรุดนะคะ เห็นไหมเป็นตะกรุดเนี่ย เห็นไหมคะน้องปาขออนุญาตไม่แกะนะ อยากให้ไปฉีกซองกันเอาเอง เพราะว่ารายละเอียดไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เป็นตะกรุดนะคะ ใส่เอาไว้ด้านใน แล้วก็เป็นหนังเสือไฟนะคะ ม้วน แล้วก็เลี่ยมแบบเป็นเขี้ยวแบบนี้เลย รุ่นราชาพยัคฆ์ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะคะ แห่งภาคใต้โด่งดังมากๆ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ น้องปาเหลือเพียงเท่านี้หมดแล้วหมดเลย รายละเอียดอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ แล้วก็ราคานะคะ ตอนเปิดจองตามหน้าซองเลย แต่ตอนนี้ราคาไม่ใช่ ราคาตอนเปิดจองแล้ว น้องปาย้ำเสมอว่าถ้าอยากได้ราคาจองให้มาจองตอนนั้น พอของออกมาเห็นคลิปแบบนี้จะไม่ใช่ราคาจองนะคะ น้องปามีเหลือแค่ไม่กี่เขี้ยว เหลือแค่ไม่กี่ซองนะคะ ตามนี้เลย ขนาดนะคะประมาณ 2 นิ้ว สวยงามก็เลี่ยมแบบว่าเป็นเลี่ยมทรงเขี้ยวเนาะ เลเซอร์เลข เลเซอร์โค้ดชัดเจนนะคะ เป็นตะกรุดม้วนนะคะ เป็นตะกรุดอยู่ด้านในเนาะ แล้วก็เป็นหนังเสือไฟอยู่ด้านใน แล้วก็มีเลเซอร์นะคะ พร้อมเลี่ยมห้อยได้เลย ดีงามมากๆ รุ่นราชาพยัคฆ์นะคะ รุ่นนี้สวยงามสวยงาม หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวน้องปายจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ ช่วงนี้คือน้องชายไม่ค่อยสบายเนาะ เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปนะคะ ก็สามารถติดต่อติดตามหรือว่าจองนะคะ หรือว่าอยากจะเช่าหาได้ทุกช่องทางเช่นเดิม ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ